ใส่ลูกโดดลงไปก่อน ผู้อยู่เฮือนมักกินพริก ใส่ผักขาค่ะ เก็บมาจากหลังบ้าน เอาประมาณนี้ก็ได้ ผักขาหรือผักชะอมนี่แหละค่ะ ขาดบ่ได้คือผักอีตู่ ใบแมงลักนี่แหละค่ะ อีตู่บ้านเฮานี่แหละ ขาดบ่ได้ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บคัก แกงหน่อไม้เฮา ของโปรดมาลีจันทร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาลีจันทร์สิพาไปเฮ็ดแกงหน่อไม้โจ่ค่ะ นี่หน่อไม้โจ่ที่เฮาเฮ็ดไว้ ถนอมอาหารไว้กินโดนๆนะคะ คั้นใส่เกลือไว้ เฮาเอามาต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องผสมเฮาก็สิมีตะไคร้ ผักอีตู่ ใบแมงลัก ชะอมค่ะ หนาม ผักขาบ้านเฮา กระเบียค่ะ พริกลูกโดด นี่ พริกอ่อนไว้แต่ใส่ หอมค่ะ ปลาร้าค่ะ มื้อนี้มีปลาร้าขวด ปลาร้าสดเบิดค่ะ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดป่าที่เฮาไปเก็บอยู่เทิงภูค่ะ เฮาก็เอามาถนอมอาหารไว้ค่ะ เอามานึ่ง เอามาเอาะ แล้วก็อัดใส่ถุงไว้ เอาไว้แกงยามบ่มีค่ะ นี่ก็เอามาเสริมกันค่ะ
อันนี้คือน้ำใบยะนางค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ คั้นใส่ขวดไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้โดนอยู่ค่ะ ค่ะ นี่น้ำใบยะนางเฮาค่ะ
คือหน่อไม้โจ่แล้วพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้โจ่ เฮ็ดไว้ตอนหน้าหน่อไม้ค่ะ เผาแล้วก็มาเคี่ยน แล้วก็มาคั้นใส่น้ำเกลือ คั้นใส่เกลือไว้ กินโดนๆค่ะ บัดนี้เฮาสิเอามาแกง นี่นะคะ เอาออกมาแกงหน่อไม้โจ่ เอามาต้มก่อนค่ะพี่น้อง ต้มน้ำส้มน้ำเค็มมันออกก่อน อยากแกงส่ำใดเฮาก็เอาออกมาค่ะ อีกจักปั้น เฮ็ดไว้ทั้งหน่อไม้โจ่ หน่อไม้ถุงค่ะ หน่อไม้ถุงก็สิเป็นหน่อเป็นหน่อ เฮาอยากทุบแกงก็ทุบ อันนี้หน่อไม้โจ่เคี่ยน เดี๋ยวเอาไปต้มก่อนค่ะ
บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งเห็ด เห็ดป่าค่ะ ที่เฮาไปเก็บมา เฮาอัดช่องฟรีซไว้ เฮามาเฮ็ดถนอมอาหารค่ะ นึ่งใส่ถุง เฮาก็ใส่ช่องฟรีซไว้ กินได้เป็นปีค่ะ นี่ค่ะ ก็มีหลายถุง เลือกเอา สิเอาถุงใดไปแกงก็เอาออกมา ไปแช่น้ำไว้ แล้วก็มันน้ำแข็งละลายค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเฮา นี่คือเห็ดไข่ เฮาจี่ไว้ ย่างไว้ ไว้ใส่แจ่วยามอยากกินค่ะ ใส่ไว้ กินได้ตลอดปีค่ะ เลือกเอาถุงนี้ไปแกงค่ะ ถุงนี้ไป
เปิดน้ำให้มันละลาย น้ำแข็งให้มันออกแล้วเราก็สิไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ แช่ไว้จักพักก่อน ให้น้ำแข็งละลายค่ะ ตอนนี้มันเป็นก้อน ใส่ช่องฟรีซไว้ เอาค้างน้ำเดือดๆ แล้วเราก็สิเอาหน่อไม้มาต้มก่อนค่ะพี่น้อง นี่เลยค่ะ ต้มน้ำเค็มน้ำโสมมันออกก่อน หน่อไม้โจ่ค่ะ เพราะว่าเราหมักไว้ ต้มไปจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็มาปั่นออก แล้วก็มาแกง ตอนนี้ต้มไปก่อนค่ะ เริ่มแกงกันเลยค่ะพี่น้อง ตอนแรกเราใส่น้ำยานางลงไปเลยค่ะ น้ำยานางย่องใส่ตู้เย็นไว้ พอดีย่องเที่ยๆ มันหลายค่ะ เก็บมาสดๆ ใส่หมด คันบ่พอค่อยเติมน้ำเปล่าลงไปอีกเที่ยค่ะ น้ำมันหน่อยอยู่ เราก็สิเติมน้ำเปล่าลงไป น้ำมันข้นค่ะ เติมน้ำเปล่าก่อนค่ะ น้ำมันหน่อยอยู่ แล้วแต่ผู้มักน้ำหน่อยน้ำหลายค่ะ ใส่จักหน่อยกัน นี่ค่ะ แล้วแต่มัก นี่เลย ใส่ข้าวเบียร์ที่เราตำไว้ ข้าวสารเหนียวแช่ให้มันอ่อนนะคะ เป็นข้าวเบียร์ ใส่ข้าวเบียร์ คนให้มันละลายก่อนค่ะ อันนี้พริก ตะไคร้ หอมแดงตำใส่กันค่ะ ใส่ลงไป คนให้ข้าวเบียร์ละลายน้ำ แล้วก็ไปตั้งไฟค่ะพี่น้อง ถ้าน้ำข้นน้ำหน่อย เราก็เติมไป ค่อยเติมไปเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าข้าวเบียร์มันสิเฮ็ดให้น้ำข้นค่ะ นี่เบื้องต้นไปตั้งไฟก่อนค่ะพี่น้อง ใส่เกลือใส่จักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยก่อน นี่ค่ะ นิดนึงก่อน เดี๋ยวชิมรสค่อยปรุงใหม่ค่ะ ตอนนี้เราคนๆ ให้ข้าวเบียร์แตก ข้าวเบียร์ละลายในน้ำยานาง นี่ค่ะ นี่ก็น่ากินแล้วค่ะ ไปตั้งไฟให้น้ำเดือด ค่อยใส่เครื่องปรุง ใส่ผักค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่เห็ด ใส่เห็ดหยังก็ได้เลยค่ะ เห็ดเฟียง เห็ดหูหนู เห็ดหยังก็ได้ อันนี้เฮามีเห็ดป่า เพราะว่าเฮาไปเก็บเทิงภู แล้วเฮาก็เก็บไว้กินโดนๆ แล้วก็ออกมาแกงยามอยากจั่งซี้ล่ะ เป็นพวกเห็ดนาแล นามุม นาหยัง เป็นเห็ดป่านะคะ ที่กินได้ ที่ไปเก็บมา ที่ลงคลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เก็บมาแล้วก็เอามาล้าง แล้วก็มาอัดฟรีซไว้กินโดนๆ ค่ะ ต่อไปใส่ปลาร้า สิเป็นปลาร้าขวดค่ะพี่น้อง ที่ได้ตวงทัพพีก่อน <laughs> เอา จมลงแล้ว เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งจม ใส่ปลาร้าก่อน มือหนึ่งทายค่ะ ที่ใส่อีกประมาณ 2 ทัพพี ปกติก็ลวกใส่อะค่ะพี่น้อง ปลาร้าขวดต้มไว้แล้วมันก็บ่ค่อยเข้มข้นเท่าปลาร้าเฮาลวกเอง ปลาร้าดิบซื้อมา ลืมซื้ออีกแล้ว เลยบ่มี ได้ใส่ปลาร้าขวดไปก่อน ปลาร้าขวดนี่เขาใส่ตำส้มตำค่ะพี่น้อง ตำส้มตำอร่อย เพราะเขาต้มสุกแล้วก็ปรุงไว้เรียบร้อย ค่ะพี่น้อง เครื่องซ้อน <coughs> แล้วแต่ผู้มัก <coughs> ถืกกินพริก <coughs> ชิมรสเบิ่งก่อน แซ่บ หน่อไม้โจ่ แม่จันมักมักค่ะ มันสิมีรสส้มๆ นิดนึง <coughs> แล้วก็โอโอนะคะ กลิ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์ค่ะ หน่อไม้โจ่ มักมาแต่น้อยแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหน่อย มันเล็กจันมักกินเค็ม คือว่าล่ะค่ะ น้ำปลาจักหน่อยค่ะ อันผู้ใดบ่มักเค็มก็บ่ต้องใส่ รสชาติพอดีแล้ว น้ำปลาจักหน่อยก่อน นี่ค่ะ ชิมรสดูอีกรอบ แซ่บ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  นี่แหละ กินหน่อไม้โจ่ ส้มๆ ห่วยๆ แซ่บคักค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ผักเลยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปก่อน ผู้อยู่เฮือนมักกินพริก พริก เขาเรียกลูกโดดค่ะ พริกดิบ พริกอ่อน ใส่ผักขาค่ะ เก็บมาจากหลังบ้าน เอาประมาณนี้ก็ได้ ผักขาหรือผักชะอมนี่แหละค่ะ ใส่ผัก มักผักหยังก็ใส่ลงไป บักบวบบางหยังมีก็ใส่ลงไป ขาดบ่ได้คือผักอีตู่ ใบแมงลักนี่แหละค่ะ อีตู่บ้านเฮานี่แหละ ขาดบ่ได้ มื้อนี้บ่มีผัก บ่มีบวบ บ่มีหยัง กินแบบบ้านๆ เฮา กินด่วนๆ กินเที่ยงวันหยุดค่ะ ขี้คร้านไปตลาด มีหยังก็ใส่ลงไป ใส่ผักแล้วมันก็สิหอมผักเด้อบ่ค่ะ ซิมรสเบิ่งอีกรอบนี่ สิหอมกลิ่นผักขา ผักอีตู่ โอ้โห สุดยอดแล้วบัดเนี่ย หอม หอมผักอีตู่ หอมผักขาค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วบัดนี้ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บคัก แกงหน่อไม้เฮา ของโปรดมาลีจันทร์ แกงหน่อไม้เฮาเสร็จแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้โจ่ ร้อนๆ อร่อยมาก สุดยอดเลย มากินข้าว แจ่วปลาร้า ลวกผักบุ้ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง ต้องข้าวคุ้ย ก็จะเอิ้นลูกอีสานแท้ คำข้าวคุ้ยเลยค่ะ มันฮ้อนไหม กินเร็วบ่ได้ ต้องเป่าก่อนค่ะ คุ้ยแจ่วปลาร้าก่อน แจ่วปลาร้า ยอด ลวกผักบุ้ง เก็บ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน สำหรับคลิปนี้สิขอลาพี่น้องไปแค่เพียงแค่นี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจมาลีจันทร์นี่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ค่ะ มาลีจันทร์เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ แซ่บๆ นัวๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย